Is my own life Channel สวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ของที่จุกันตรงนี้นะครับ มาร่วมไว้อาลัยกับพี่สุเทพ วงโฮปกันนะครับ ก็ จะนำบทเพลงที่ พี่สุเทพได้สร้างสรรค์ ผลงานไว้นะครับ มาฟังกันนะครับ คลิปนี้จะมาฟังผลงานเพลง จันเจ้าขานะฮะ ระหว่างพี่สุเทพกับพี่แดงนะฮะร่วมกัน สร้างสรรค์ผลงานเพลงไว้นะครับ ก็นำมาฝากกันนะฮะ
ฉันเหมือนนกกาเท ที่บิน ลงฟากฟ้า เมฆดำมืดมิดหน้าตา มองหา หนทางไม่มี คนจนก็คือคนจน ขัดสนชั่วนาตาปี ความรู้พื้นฐานไม่ดี อาหารจะกินไม่มี จึงเป็น อย่างนี้ชั่วกับชั่วกัน จันเจ้าขา
ขา อาหารไม่พอ ครูกับหมอ ที่มันไม่มี จันเจ้าขาช่วยฉันสักที แก้วแหวนมณี ฉันไม่ต้องการ ขออาหารพอกินก็พอ ครูกับหมอเสียคน ดีๆ จันเจ้าขา
ช่วยฉันสักที แก้วแหวนมณีฉันไม่ต้องการแก้วแหวนมณี ฉันไม่ต้องการแก้วแหวนมณี ฉันไม่ต้อง
ต้องการ
แก้วแหวนมณี ฉันไม่ต้องการ
ครับครูกับหมอที่ ครูกับหมออะไรนะสักคนดีๆนะครับ ก็ผ่านไปนะครับกับบทเพลงจันทร์เจ้าขานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมไว้อาลัยกับพี่สุเทพ วงโฮปกันนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ